สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี้เรามี สาม อี พี นะครับ อี พี ละสองคู่ก็คือ หก ตัวนั่นเอง หก ตัวใน สาม อี พี ถามว่าแบ่งทำไมครับ แบ่งเพื่อให้ฟังง่ายครับ และก็ที่สำคัญคือ แอดเองเนี่ยอัดเสียงง่ายด้วยนะ ก็เลยแบ่งเป็น สาม คลิปนะ สาม อี พี วันนี้บอลเยอะนะ จัดไปตามนี้ ใน อี พี สอง ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้ สอง คู่ครับ ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะ อี พี หนึ่ง เนี่ยก็อยู่ในพรีเมียร์ลีก อี พี สอง ยังอยู่ในพรีเมียร์เชคเช่นเดียวกัน เป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ลีดกับไบรตัน ห้ามพลาดดูการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกใน อี พี สอง กันเลยครับ เอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ด นะ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปกันสักหน่อยครับ แข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม สนนราคาให้เสมอเอเวอร์ตัน คู่นี้นะ เราเข้าใจกันง่ายๆเลย เอเวอร์ตันเป็นทีมโซนท้ายตารางกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีม ค่อนๆอยู่กลางตาราง แต่สามารถลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ ไม่ว่าจะเป็นยูโรป้าหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เอาไปที่ยูโรป้าก่อนละกัน นะ เพราะนั้นทั้งสองทีมต่างต้องการคะแนน ต้องการแต้ม เพื่อ การขยับอันดับเหมือนกัน แต่ทีมหนึ่งขยับเพื่อลุ้นหนีตกชั้น อีกทีมหนึ่งขยับเพื่อหาเข้าหาพื้นที่ยุโรป ผลงานของเอเวอร์ตันในทรงดิ้นรนหนีการตกชั้น ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ก็ยังคงคอนเซปต์ จะฟื้นก็ไม่ฟื้น จะถึงกับแย่เละเทะเลยไหม ก็ไม่ขนาดนั้น แต่มันก็ยังดูไม่ดีอ่ะ ในแง่การทุนก็กำไรเกมเดียว เจ้าเกมหนึ่งขาดทุนสาม หักลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบ เพราะนั้นบอกเลยครับว่าในส่วนของผลงานก็ไม่ค่อยดี ในแง่การทุนก็ไม่ดี สำหรับเอเวอร์ตันเจ้าบ้าน ที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้น ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดผลงานห้าเกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้เลย ชนะสองเสมอสาม ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เหนียวแน่นแข็งแกร่งแพ้ยาก น่าเสียดายที่บางเกมเนี่ยมันไปออกลูกเสมอ ถ้าเปลี่ยนเป็นสามคะแนนเต็มเนี่ย พวกเขาน่าจะลุ้นพื้นที่ยุโรป ยูโรป้าหรือยูฟ่าลีกได้ชัดเจนกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะ ในแง่การทุนก็ยอดเยี่ยมครับ กำไรสามเกมครึ่ง ขาดทุนเกมเดียวห่างลงกับนี้แล้วยืนแดนบวก เพราะนั้นถ้าเราเทียบเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดแรงจูงใจมีเหมือนกัน ต้องการคะแนนเหมือนกัน อันดับและคะแนนต่างกันครับ เอเวอร์ตันโซนท้ายเบรนท์ฟอร์ดกลางตาราง ผลงานห้าเกมหลังสุดต่างกันครับเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่า ในแง่การทุนก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่า ห้าครั้งหลังสุดที่เจอกัน ปรากฏว่าเอเวอร์ตันชนะหนึ่งเบรนท์ฟอร์ดชนะสองเสมอสอง เพราะนั้นเกมนี้ดูแล้วเบรนท์ฟอร์ดดูไม่เป็นรองเลยนะ เพราะว่าวันนี้ราคาเป็นเสมอเอเวอร์ตัน นะนี่คือข้อมูลพื้นฐานนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของข้อมูลคือ บรรดาห้าเจ้าท็อป สองพูดูแฮนดิแคป วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับ ปรากฏว่าพวกเขาตัดสินใจ ไว้เนื้อเชื่อใจทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะ เพราะว่ามีการปรับราคาลดลงสี่จากห้ารายในช่องทีมเยือน สี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องเบรนท์ฟอร์ด สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ สี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเสียงข้างมาก สี่จากห้ารายซึ่งมันเป็นเอกฉันท์มากๆเลย นะเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อย พุ่งตรงไปที่เบรนท์ฟอร์ด แฮนดิแคปในราคาเสมอเอเวอร์ตัน ก็ปรากฏว่าเจ้าในช่องเอเวอร์ตันเจ้าบ้านหนุนลุ้นหนีตกชั้น เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย นี่ขนาดราคามีแค่น้ำนะ ในขณะที่ ช่องเบรนท์ฟอร์ดเจ้าปรับราคาลดลงสี่จากห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกเชื่อใจทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ เลือกเชื่อใจทีมเยือนนะ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่เป็นเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่า เพราะนั้น อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดครับ อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าผึ้งน้อยครับ เกมนี้ถ้าพวกเขาบุกเอาชนะเอเวอร์ตันไม่ได้ ก็จะไม่แพ้กลับออกมาเช่นเดียวกัน เพราะนั้นลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็มครับ อยู่เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่หนึ่งของ อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ คู่ต่อมาครับ เป็นคู่ที่สองใน อี พี สอง ของค่ำคืนวันเสาร์ครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ลีดกับไบรตัน แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มเหมือนกัน สนนราคาให้ทีมเยือนไบรตันบุกไปต่อที่ครึ่งลูกลมห้า ลีดกับไบรตันสถานการณ์คล้ายๆกับเมื่อสักครู่คือลีดหนีการตกชั้น อยู่ในโซนท้ายตาราง ไบรตันเป็นทีมกึ่งกึ่งกลางตารางกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรป ยูโรป้าหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนครับ แต่เป้าหมายแตกต่าง เพราะนั้นใส่กันไฟแลบอย่างแน่นอน แต่วันนี้ จะสังเกตว่าเป็นทีมเยือนบุกมาต่อราคาเลยนะ และต่อแพงด้วยครึ่งลูก ผลงานห้าเกมหลังสุดของลีดปรากฏว่าชนะหนึ่ง แพ้สี่ ชนะหนึ่งแพ้สี่ครับ แหมก็ เห็นผลงานแล้วก็ อืม สมแล้วแหละเป็นทีมโซนท้ายนี่หล่นในการตกชั้น ในแง่การทุนก็กำไรเกมเดียวขาดทุนสามเจ้าหนึ่งครับ ยืนยันลบเต็มๆ ในขณะที่ไบรตันผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ผลงานดูดีครับ ดูดีมากๆเลย แต่ในแง่การลงทุน กลับแย่เหมือนเจ้าบ้านเลยกำไรเกมเดียวขาดทุนสามเจ้าหนึ่ง เป็นอย่างนั้นไปครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะไบรตันก็เริ่มเป็นอีกทีมหนึ่งที่เวลาเจอคู่แข่ง ระดับอ่อนกว่าโซนท้ายมักจะต่อราคา เหมือนเกมเนี้ยพวกเขาไปต่อลีดทั้งที่จริงแล้วน่ะ ว่ากันตามตรงนะเอาตามชั้นทีมเลยนะ ลีดกับไบรตันเนี่ยมันชั้นเดียวกันนะ ไบรตันมันไม่ได้ชั้นเหนือกว่าลีดนะและไบรตันเยือนด้วย แต่ยกให้ไบรตันไปต่อครึ่งลูกอืม ในสายตาเจ้านี่มองไบรตันเหนือกว่าลีดเยอะเลยนะ หลายๆเกมก็เห็นนะอย่างเช่นไบรตันเจอบอร์นมัธอย่างเงี้ยเล่นในบ้านไบรตันต่อบอร์นมัธลูกครึ่ง ต่อแพงอย่างกับอาร์เซนอลน่ะ พอล่าสุดอาร์เซนอลอาร์เซนอลเจอบอร์นมัธนี่ต่อสองลูกนะ คิดดูดิไบรตันเนี่ย ไม่ใช่จ่าฝูงนะอยู่ดับแปดดับเก้าอ่ะต่อบอร์นมัธครึ่งลูกครึ่งอ่ะ โอ้ต้องบอกว่าไบรตันนี่เจ้าถูกยก เจ้ายกให้พวกเขาดูดีมากเลยนะ สำหรับในสายตาเจ้านะ ภาพรวมก็อย่างที่เห็นครับในเรื่องของผลงานอ่ะไบรตันดูดีกว่าแต่ในเรื่องการลงทุนนะเหมือนกันเลยแย่เหมือนกันเลย สถิติการเจอกันห้าครั้งไบรตันชนะสามครั้งเสมอสองครั้งเพราะนั้นโดยองค์รวม ข้อมูลพื้นฐานไล่มาตั้งแต่อันดับและคะแนนเกมเหย้าเกมเยือนผลงานการลงทุนสถิติการเจอกัน ยกให้ทางไบรตันนะครับ ส่วน บรรดาห้าเจ้าท็อปสองพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้ในส่วนของราคาพูเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับทีมเยือนไบรตันครบถ้วนเลย ครบเลยห้ารายครบเลยไม่มีหลุดและแม้แต่รายเดียวไม่มีเห็นต่าง ช่องเสมอเพิ่มขึ้นทั้งหมดช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นสามลดลงสอง เสียงข้างมากอยู่ที่ไบรตัน แฮนดิแคปเป็นไบรตันบุกไปต่อที่ครึ่งลูก เรทราคานี้เจ้ายกให้บอลต่อทีมเยือนดูดีกว่าเพราะเจ้าปรับราคาลดลงสี่จากห้าราย ในขณะที่บอลรองเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่จากห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าไว้เนื้อเชื่อใจไบรตันครับจะบุกมาเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือลีดได้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่เป็นไบรตันดูดีกว่าแทบจะทุกจุด วางใส่ต่อไบรตันครับแม้จะเป็นบอลนอกบ้านไปต่อในบ้านก็ตาม อยู่ต่อไบรตันเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ของ อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ เพราะนั้น สองคู่ใน อี พี สอง อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเหมือน อี พี หนึ่ง นะ แต่เป็นเกม ระหว่าง ทางเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลีดกับไบรตัน นะสิบดาวสองตัว ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ไปฟังด้วยนะครับใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม ไปฟังด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลไปในบอลเยอะมีแค่หกคู่เอง หกคู่เท่านั้นฟังให้ครบแล้วเลือกเอา ส่วน อี พี สอง นี้ ไปแล้วครับสวัสดี